สวัสดีครับ อีสานพันดีกรีครับ ช่องที่มีแต่สาระและความบันเทิง มาเก็บผักหวานกันครับ ดูนะครับ เยอะมากเลยครับ เก็บไปแกงได้นะครับเนี่ย ดูครับ ยอด เก็บไปก่อนครับ เยอะครับ นี่ครับ แตกยอดเพียบเลยครับฝนตก ต้องรีบเก็บก่อนที่บัวจะกินครับ นะครับ ของดีครับ เยอะครับ พริกปลาย่าง พริกปลาทู เหมาะครับ ไม่ยำปลากระป๋องใส่ นี่ก็ได้ครับลวกโอ้โหสุดยอด อย่างเศษ เยอะมาก ยอดอ่อนๆนะครับ แกงต้องไม่เอามัน เยอะครับ หมดยัง ดูมันพอยอดอย่างเดียวครับ เยอะครับ หมดยัง เอาต่อ ไม่เก็บรอ นี่ครับ ยอดนี่ครับ นี่ครับ เยอะมาก เดี๋ยวเอาครับเก็บ ไม่แกงก็ได้เนี่ยแกงใส่ไข่มดแดงก็อร่อย มันแกงตามตลาดอยู่ โอเค